รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ แสนประเสริฐ ปานเนียม ศึกษาศาสตร์รุ่นที่ สามสิบเอ็ด ชื่อรุ่นแสงบุรพา เรียนสาขาวิชาภาษาไทย ในระดับปริญญาตรี แล้วก็ในระดับปริญญาโทก็เรียนสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ศึกษาศาสตร์ศิลปากรเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับ ศึกษาศาสตร์นี่สอนทั้งเรื่องของทักษะเนื้อหาวิชา ทักษะในเรื่องของการสอน แล้วก็ทักษะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในการเป็นครูอย่างเต็มเปี่ยมนะฮะ สมัยที่ผมเรียนที่ศึกษาศาสตร์เนี่ย วิชาที่เป็นวิชาครูเนี่ยเรียนกับท่านอาจารย์หลายท่านนะครับ ทั้งอาจารย์ในสาขาอาจารย์ภาควิชาพื้นฐานนะครับ อาจารย์วนิดาสิทธิรณฤทธิ์เนี่ยอาจารย์อาจารย์วนิดาสอนต่อจากหม่อมหลวงปิ่นเลย ท่านเล่าให้ฟังว่าคุณธรรมความเป็นครูอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีคนเป็นครูเนี่ยสามอย่างนะฮะหนึ่งคือวิชาการความรู้ในศาสตร์นั้นๆ สองก็คือกลวิธีเทคนิคในการสอน และสามคุณธรรมของความเป็นครู ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมในความเป็นครูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเมตตา ความกรุณา ความยุติธรรม เอ่อ เรื่องของการรู้จักระงับจิตใจ ผิดชอบชั่วดีต้องรู้ การทำตัวให้เป็นแบบอย่างกับลูกศิษย์ สิ่งเหล่านี้ต้องมีอย่างเต็มที่ และที่ศึกษาศาสตร์ก็ได้บ่มเพาะสิ่งเหล่านี้มาให้ครับ ผมเข้าเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ปีการศึกษานั้น เข้าไปก็ได้รับการต้อนรับด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญ สมัยนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะขึ้นไปทำพิธีบนพระตำหนักทับขวัญได้นะครับ บนลานกลางแจ้งใกล้ๆกับต้น ต้นจานใหญ่ที่อยู่ในในหมู่พระตำหนักเรือนไทยนั้นนะครับ แล้วก็พอเราเป็นรุ่นพี่เราก็ได้ไปรับขวัญน้องที่นั่น ผู้ที่ประกอบพิธีก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญญัติเรืองศรีเป็นอาจารย์ของของผมนะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ย มันจะมีรุ่นพี่ที่เขาเรียนจบนะครับ ในขณะที่เราอยู่ปีหนึ่งมีพี่ปีสี่เรียนจบ อยู่ปีสองมีพี่ที่เขาก็อยู่ปีสี่เรียนจบก็ถัดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย อาจารย์ก็จะเรียกให้ไปช่วย สมัยนั้นก็จะต้องมีไปช่วยโห่ ไปช่วยตีโมง ตีค้องเอาชัยนะฮะ ก็จะใช้พวกเราเนี่ย เพราะว่าพวกพี่เขาอยู่ในประกอบในที่ประกอบพิธีเราก็ได้เห็น กระบวนการขั้นตอนการทำครุสิทธิ์ แล้วพอมาถึงปีของเราเองเนี่ย เราก็ได้รับ การประกอบพิธีนี้ ได้รับคำอธิบายจากอาจารย์บัญญัติเรืองศรี จากอาจารย์บำรุงชำนาญเรือ ซึ่งเป็น มัคคนายกในการนำสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ในปีนั้นเองเนี่ย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย แต่เป็นปี เป็นต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย ผมกับ รุ่นน้อง แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยร่วมกันก่อตั้งวงดนตรีไทย โอฬารชำนาญศิลป์ของศึกษาศาสตร์ขึ้นมาในปีนั้น ก็ปีนั้นเป็นปีแรกที่วงดนตรีไทยของศึกษาศาสตร์ได้บรรเลงในงานครุสิทธิ์ของศึกษาศาสตร์ ก็มีวงเล็กๆ เป็นวงเครื่องสาย แล้วก็มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริอาภารัชตหิรัน เอ่อ เป็นผู้ขับร้อง แล้วก็อาจารย์สิริพงศ์ก็มาเป่าขลุ่ยด้วย อาจารย์บัญญัติทำทำขวัญปีนั้นเป็นปีที่ มีสิ่งที่เราอิ่มเอมมากกับพิธี แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าพิธีนี้ขลังนะครับ เอ่อของที่ในอยู่ในพิธีเนี่ยทุกวันนี้ยังเก็บอยู่ในในที่บูชานะครับ ที่เวลาประกอบพิธีจะมี สายมงคลนะครับที่พันรอบศีรษะนะครับ มีใบมะตูมที่ทัดหู แล้วก็มีแป้งที่เจิมหน้า เราก็รับสมุดข่อยพรมน้ำมนต์เนี่ย สามอย่างเนี่ยที่ยังเก็บเอาไว้อยู่เนี่ย ก็คือใบมะตูม ที่ทัดหูนะครับ สายมงคลที่พันรอบศีรษะ แล้วก็แป้งที่เจิมหน้าเนี่ยเราก็เอาใบมะตูมเนี่ยเช็ด แล้วเราก็ห่อเก็บเอาไว้ เวลาที่เราไปทำพิธีเนี่ยเราก็จะเอาเอ่อของที่เราได้รับมงคลจากครูชุดนี้ไปด้วย นะครับ ทีนี้ เราก็ได้เกิดความรู้สึกว่า พิธีเนี้ยเป็นพิธีกรรม ไม่ใช่พิธีการนะครับ ไม่ใช่กิจกรรม มันเป็นการถ่ายทอดส่งต่อความปรารถนาดี ความเมตตาในการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็ความเมตตาในการสั่งสอนให้ถ่ายทอดความเป็นครูของครูเนี่ยให้กับเราเพื่อที่เราเนี่ยจะออกไปเป็นครู ครุสิทธิ์เนี่ยคือสิทธิ์ในการเป็นครู เรียนมาแล้วสี่ปีฝึกสอนแล้ว อันเนี้ยเป็นพิธีกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ว่าคุณเนี่ยพร้อมเป็นครูโดยสมบูรณ์แบบ แต่คุณจะเป็นครูที่สมบูรณ์ได้หรือไม่นั้นน่ะขึ้นอยู่กับการ ทำตัวของคุณ ในส่วนตัวเองเนี่ยตอนที่ไปเรียนเนี่ย เข้าอาจารย์บัญญัติก็ทำขวัญให้ พอจบอาจารย์ก็ประกอบพิธีมอบครุสิทธิ์ให้ แล้วครูบาอาจารย์ก็มอบวัตถุที่เป็นมงคลต่างๆให้ พอเป็นอาจารย์ที่นี่เสร็จแล้วก็ได้กลับไปช่วยในวงโอฬารได้ไปช่วยอาจารย์บัญญัติได้เป็นผู้ช่วยนักวิจัยก็นั่งก็ได้อยู่ใกล้ชิดคุยกับอาจารย์ จนมาวันหนึ่งมีรุ่นน้องก็คือปริญญาปั้นสุวรรณเดี๋ยวนี้เป็นรองคณบดีครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเขากำลังจะเรียนจบปีสี่ เขาก็บอกว่าให้เราทำขวัญให้ เราก็บอกว่าได้ได้แต่เดี๋ยวต้องไปขออาจารย์บัญญัติก่อนเราก็ ไปขอกราบอาจารย์บัญญัติว่าขออนุญาตเป็น ฝึกทำขวัญอาจารย์ก็อนุญาต แล้วอาจารย์ก็ให้ทำวันนั้นอาจารย์ก็มาอยู่ในพิธีด้วยทำใน เอ สอง ทำให้ปริญญาเขาเขาจบวงดนตรีไทยก็เล่น แล้วก็ในช่วงที่เรากลับไปเรียนไป ทำวิทยานิพนธ์อยู่เนี่ยนะฮะก็มีงานไหว้ครูประจำปีของศึกษาศาสตร์ไหว้ที่ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติตอนนั้นเรามาเป็นครูที่นี่ละแล้วเราก็มองว่าอยากจะนำพิธีทั้งในส่วนของการ ทำทำขวัญบายศรีสู่ขวัญรับนักศึกษาใหม่เข้าแล้วก็พิธีครุสิทธิ์เมื่อเขาเรียนจบ เราก็ทีนี้เราก็ทำเครื่องกำนนเป็นทางการเลยแล้วก็ไปกราบอาจารย์บัญญัติในพิธีไหว้ครูแล้วก็กราบเรียนท่านว่าจะขอรับพิธี บายศรีสู่ขวัญแล้วก็พิธีครุสิทธิ์เนี่ยไปประกอบที่เพชรบุรีบ้างท่านก็อนุญาตแล้วท่านก็อธิบายอะไรต่างๆมาเขียนแผนผังวิธีการจัด อะไร การจัดโต๊ะจัดอะไรต่างๆเหล่านี้มาให้แล้วก็อธิบายความหมายของ บายศรี ถ่ายทอดมาให้ทั้งหมดทุกวันนี้ก็ตำราที่ท่านจดให้เนี่ยก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับแล้วเราก็มาเริ่มการทำขวัญเริ่มที่นี่บายศรีสู่ขวัญเนี่ยเริ่มที่นี่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นปีแรกนะครับ แล้วก็การทำ พิธีมอบครุสิทธิ์เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีแรก นะครับ ห้าเจ็ด เนี่ยจัดที่นี่เป็นปีแรกแต่ว่าการจัดเนี่ย จะจัดหลังจากที่ศิลปากรจัดเราจะคอยฟังข่าวว่าที่ศิลปากรเนี่ยจัดเมื่อไหร่ทางนี้ก็ก็จัดหลังจากนั้น ก็ถือถือคติว่าเอ่อเราเป็นศิษย์เอ่อทางนู้นท่านอาจารย์เป็นครูเราก็จะไม่จัดก่อนเราจะจัดตามน่าจะเป็นแห่งแห่งแรกที่รับวิชา ในการทำครุสิทธิ์มามาใช้ นะครับที่ที่นี่แต่ว่า ก็จะทำให้เฉพาะเด็กในสาขาวิชาภาษาไทยของเราอย่างเดียว เพราะว่าเด็กก็มีจำนวนมากแล้ว นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ปรับบางอย่างเพราะว่าถ้าอาจารย์บัญญัติท่านเคยบอกว่า พิธีมอบครุสิทธิ์เนี่ยอาจารย์ศาสตราจารย์เรืองอุไรกุศลาสายเนี่ยฮะ อาจารย์เรืองอุไรเนี่ย ท่าน รับปรับพิธีมาจากพิธีไหว้ครูของดนตรีนาฏศิลป์นะครับ เมื่อท่านปรับพิธีมาเนี่ยท่านก็ ปรับแก้บางอย่างให้สอดคล้องกับ ศึกษาศาสตร์ในฐานะที่เป็นเรื่องของการครอบครูให้คนออกไปเป็นครู ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณต่อหน้าพระรัตนตรัยและที่ประชุมแห่งนี้ว่า ข้าพเจ้าจะประกอบอาชีพครูโดยใช้ศิลปะวิทยาที่ได้รับประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันแห่งนี้ ในทางที่เป็นคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติ จักอุทิศเวลากำลังกายและกำลังความคิดเพื่อพัฒนาศิษย์ให้เป็นผู้มีคุณธรรมและคุณภาพ จักปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีจักสมานสามัคคีสละประโยชน์เพื่อส่วนรวมจักเทิดทูนเกียรติคุณแห่งหมู่คณะ และวิชาชีพครูให้สมกับเป็นวิชาแห่งปูชนียบุคคล ข้าพเจ้าทั้งหลายจะยึดมั่นและปฏิบัติตามคำปฏิญาณนี้ตราบชีวิตหาไม่ ในคำปฏิญาณเนี่ยมันก็ใจความเนี่ยมันก็ตรงกับสามอย่างที่พี่บอกนะว่าที่ครูบาอาจารย์ที่ศึกษาศาสตร์สอนมาว่าเป็นครูได้เนี่ยมันต้องมีในเรื่องของความรู้ทางวิชาการ เรื่องของทักษะการสอนแล้วก็คุณธรรมจริยธรรม ที่จะหล่อหลอมให้คนเนี่ยเป็นครู คำปฏิญาณนั้นเนี่ยมันครบทั้งสามด้านเลยนะครับไอ้สามด้านเนี้ยมันช่วยยังให้คนที่มันเป็นคนเหมือนกันเนี่ย มันเป็นครูแก่ผู้อื่นได้ เพราะรู้มากกว่าเขา เพราะรู้วิธีสอน เพราะอยู่ในคุณธรรมที่ทำให้หนักแน่น อยู่ในคุณธรรมที่ทำให้เขาพร้อมที่จะเชื่อถือนับถือ สิ่งที่เราเนี่ยพูดกับใจเราเองถึงแม้ในคำปฏิญาณจะบอกว่าเรา ปฏิญาณต่อหน้าพระรัตนตรัยแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยพูดกับใจเราเองว่าเราจะทำเช่นนี้ถ้าเราผิดไปจากนี้ไขว้เขวความไม่มั่นใจก็มี เกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรายังซื่อตรงและปฏิบัติตรงตามนั้นเนี่ย เราเนี่ยจะมีกำลังใจแล้วเราจะมีความเชื่อมั่นแล้วเราจะเดินไปในสายของการเป็นครูอย่างเต็มที่และเต็มเปี่ยม จากที่เราเองเนี่ยรับพิธีครุสิทธิ์มาเนี่ยนะครับ ก็ได้รับมาโดยตรงแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับอาจารย์บัญญัติ จึงได้ คำสั่งสอนคำแนะนำรวมถึง หลักในการปฏิบัติหลายอย่างจากท่าน หลักการเนี่ยต้องให้แม่นว่าเราจัดพิธีนี้ขึ้นเพื่ออะไร ส่วนการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นไปตามสถานการณ์เป็นไปตาม กาลเทศะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจหัวใจเนี่ย เราจะปฏิบัติไม่ผิดแผกหรอก ดังนั้น การปรับเนี่ย มีความรู้ แล้วก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานที่ แต่ถามว่ามันเปลี่ยนหัวใจหรือว่าเปลี่ยนหลักการไปไหม ไม่เปลี่ยน และที่สำคัญคือ เขาจัดให้สำหรับ คนเรียนครูที่จะออกไปเป็นครู คือการมอบสิทธิ์แห่งความเป็นครู เรียนมาแล้วโดย นิตินัย โดย หลักสูตรคุณครบแล้วแหละ แต่โดยหัวใจเนี่ย เขากำลังมอบความเป็นครู ที่จะให้หัวใจแห่งความเป็นครูกับคุณผ่านพิธีกรรม ดังนั้นแล้วความรู้คุณเต็มเปี่ยม หน่วยกิตคุณครบ พิธีนี้คือพิธีที่คุณกำลังรับ มอบจิตวิญญาณความเป็นครูผ่านพิธีกรรม แต่คุณจะรักษาไว้ได้หรือไม่นั้นอ่ะ มันเป็นเรื่องที่คุณต้องปฏิบัติ คำปฏิญาณก็บอกอยู่ ถ้าเรายึดมั่นคำปฏิญาณที่บอกเอาไว้ โดยรู้หลักสามอย่างนั้นอ่ะ ความรู้ การถ่ายทอด คุณธรรมจริยธรรม จิตวิญญาณความเป็นครูที่ผ่านพิธีครุสิทธิ์ก็อยู่กับคุณไปจนคุณ ตายจากโลกนี้ไป